ต้อนรับจากพี่น้องอย่างเข้มข้นหมากับกวางกว้าง ผมไม่เคยพบพี่น้องมากมายขนาดนี้พี่น้องครับพี่น้องชาวปาดังเบซาร์มีความงดงาม
ระวังเท้าด้วยนะครับระวังเท้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป พี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะขออนุญาตทักทายพี่น้องตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับเชิญพี่น้องครับเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญครับเข้ามาแขกๆเดี๋ยวตะกรูนะครับรับดอกไม้นะครับ จอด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  <laughs> มาครับพบกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกครั้งครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องปาดังเบซาร์ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมและพรรคประชาธิปัตย์ครับ มาขอคารวะถือโอกาสนี้ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มาต่อเนื่องยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสส และการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์เสมอมาครับวันนี้จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สงขลาในวันที่สี่สิงหาคมนะครับ ผมกราบเรียนพี่น้องว่าครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ตัดสินใจส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจสงขลา ด้วยความตั้งใจครับว่าใน ขณะนี้เราไม่ได้มีโอกาสทำงานในฝ่ายบริหารในระดับประเทศ แต่สงขลาอยู่ในช่วงที่กำลังจะต้องเติบโตไปเป็นศูนย์กลางไม่ใช่เฉพาะสำหรับ ประเทศไทยในภาคใต้ครับแต่ในประชาคมอาเซียนซึ่ง วันนี้เราจึงมองเห็นบทบาทที่สำคัญยิ่งของท้องถิ่นโดยเฉพาะท้องถิ่นขนาดใหญ่คืออบจครับจึงได้ตัดสินใจส่งคุณนิพนธ์บุญญามณีอดีตสสแปดสมัยของพี่น้องนะครับ ลงสมัครรับเลือกตั้งครับตั้งใจที่จะเอาอุดมการณ์นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ มาสารงานต่อหลายอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์ทำไว้ในระดับชาติให้เกิดขึ้นในระดับท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาของพี่น้องประชาชนครับผมจึงกราบขอความสนับสนุนจากพี่น้องทุกท่านนะครับในวันที่สี่สิงหาคมนี้ครับนิพนธ์บุญญามณีหมายเลขสองพรรคประชาธิปัตย์ครับขอบพระคุณครับ
นิพนธ์บุญญามานีไม่เล็กซอง นิพนธ์บุญญามานีไม่เล็กซอง ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณในการต้อนรับที่